ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูนะครับบรรยากาศน้ำในคลอง คลองนะครับคลองแสนแสบคลองผดุงกรุงเกษมนี่แหละครับนี่ จากที่ผมเคยสัมผัสเคยเห็นมานะครับ10 กว่าปีนะครับคลองนี้ ตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆนะครับคลองนี้ก็จะ เป็นน้ำสีดำขยะเต็มนะครับ เวลาเรือวิ่งไปวิ่งมานะครับน้ำก็จะดำขุ่น ต่างกับทุกวันนี้นะครับนี่ต้องเปรียบกับ คลองเวนิส เลยนะครับของต่างประเทศนะครับ ในอิตาลีนะครับ หรือว่า คลองนะครับ ชองเกชอนนะครับของเกาหลีใต้เลยนะครับ น้ำใสนะครับไม่มีขยะให้เห็นเลยนะครับนี่ ที่เห็นอยู่ก็คือตึกโบเบทาวเวอร์นะครับผมก็ยืนถ่ายอยู่ตรงสะพานตรงนี้นะครับ พามาดูบรรยากาศสบายๆนะครับน้ำในคลองวันนี้เวนิสไทย <laughs> ลองเปรียบเทียบดูนะครับกับ ชองเกชอนนะครับของเกาหลีใต้นะครับน้ำนี่เริ่มจะใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ คลองสวยน้ำใสนะครับจาก ที่เราเห็นน้ำขุ่นๆดำๆนะครับมีขยะลอยเต็มนะครับทุกวันนี้เปลี่ยนไปนะครับ ก็นำมาฝากกัน นี่ก็คือรถเวสป้านะครับของผมเองนะครับ มาจอดไว้บนสะพานครับแล้วก็ถ่ายรีวิวให้ได้ดูกัน ตรงนี้ก็คือตลาดโบเบนะครับที่ผมมาส่งสินค้าให้ลูกค้าวันนี้นะครับก็ เห็นน้ำมันใสมากนะครับก็อดใจไม่ไหวนะครับถ่ายมาให้ พี่น้องได้ดูกันนะครับมาแชร์ให้ได้เห็นด้วยกันนะครับว่า คลองในกรุงเทพทุกวันนี้นะครับสวยใสนะครับสะอาด ไม่มีขยะเลยนะครับ มองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับ นี่ครับเรือกำลังแล่นมานะครับจาก ทางฝั่งคลองแสนแสบนะครับประตูน้ำ จะไปทางนู้นนะครับโบเบแล้วก็สะพานผ่านฟ้านะครับ สังเกตนะครับแต่ก่อนนี่ถ้าเรือวิ่งผ่านนี่น้ำจะดำปิดปีเลยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็ยังนิ่งนะครับยังใสเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ก็เป็นถนนกรุงเกษมนะครับที่รถวิ่งไปมานะครับหน้าตลาดโบเบ ก็เป็นอีกคลองหนึ่งนะครับที่ เชื่อมกันระหว่างคลองมหานาคนะครับกับคลองผดุงกรุงเกษมแล้วก็ต่อไปยังคลองแสนแสบ หรือว่าคลองรอบกรุงนะครับแล้วก็ คลองคูเมือง นะครับก็จะเชื่อมโยงถึงกันหมดนะครับ ถึงบางลำพูเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห คลองสวยน้ำใสนะครับนำมาฝากกันคลิปสั้นๆวันนี้นะครับก็ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกับช่อง BaoRin วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง BaoRin นะครับ สวัสดีครับผม